BTC ในเช้าวันนี้ได้ปรับตัวขึ้นตามที่ผมคาดการณ์ไว้นะครับนะตอนนี้สามารถยืนที่ 17,000 ได้ละ เราดูแท่ง day ขึ้นมาทดสอบแล้วแต่ยังติดมี EMA 50 ที่ต้องฝ่าไปให้ได้นะครับนะ แล้วก็4ชั่วโมงขึ้นมายืนบนเส้น EMA 200 เรียบร้อยนะครับนะตอนนี้ ส่วน 1 ชั่วโมงกับ 15 นาทีเรียงตัวค่อนข้างสวยนะครับเพราะว่าเป็น bullish มากเลยนะเรียงตัวกัน4เส้นนะครับนะแล้วก็15 นาทีเหมือนจะเริ่มปั๊มขึ้นมาอีกรอบนะครับนะ คาดว่าโซนเนี่ย 17,300 ถึง 17,500 ตรงนี้อาจจะมีการโดนตบย่อลงมานะแต่ถ้ายืนแถวๆโดนตบลงมาแล้วไม่หลุดที่ 17,000 อีกครั้งหนึ่งน่าจะเป็นจุดในการเข้า ลองอาจจะได้เปรียบอีกรอบหนึ่งนะครับแต่ก็ต้องระวังไว้ด้วยนะครับเนาะเกิดรับไม่อยู่ลงมาก็จะกลับมาที่เดิมนะเพราะตอนนี้ผมได้แจ้งไว้ในกลุ่มนะครับตอนนี้มีคนก็ได้กำไรกันเพียบเลยนะครับ ในแนวโซนที่ผมบอกไว้นะ <coughs> โอเคนี่สิ่งที่ผมมองไว้นะครับตอนนี้ก็คือถ้ามันเกิดรูปแบบนี้ QM นะ ในโซนนะครับ 17,300 ถึง 500 แล้วกันโซนนี้แล้วกันก็คือจะเป็นโซนที่มันจะขึ้นมาทดสอบราคา ถ้าเกิดไม่สามารถผ่านไปได้นะครับก็จะเกิด อาจจะเป็นรูปแบบของ QM ก็ได้แล้วก็ราคาจะ sideway กลับลงมาที่เดิมนะครับก็ต้องระวังในโซนนี้ไว้ด้วยนะครับเนาะแต่ถ้าทะลุไปได้ล่ะถ้าทะลุไปได้ก็จะมีตรงนี้ก็คือเป็นแนวต้านจะมี2แนวก็คือแนวนี้แนวนี้ซึ่งมันจะไม่เท่ากับ trend line ของ time frame day นะครับนะเป็นแนวเส้นกดของ rising wedge นะเป็นแนวต้าน rising wedge ใน time frame day นะครับก็คือเส้นนี้จะอยู่ที่ประมาณ 18,200 นะครับเนาะก็ยังไงก็ต้องมาดูว่าจะทะลุได้ทะลุได้เสร็จปุ๊บก็ต้องมาเจอแนวต้านนี้อีกเนาะ ตั้งแต่โซน 17,800 แล้วก็ 18,000 แล้วก็ 18,200 นะครับสามแนวนี้นะ ก็ต้องมาดูกันว่าจะทะลุไปได้หรือเปล่ายังไงก็ต้องระวังไว้ด้วยนะครับ โอเคก็